วันนี้มาดูลักษณะสแลนครับ ทำไมถึงทำสแลนคลุมด้านข้างแบบนี้ เพราะว่า นกอ่ะมันชอบมาจิกกิ่งผักสลัดครับ ก็เลยต้องเอาสแลนคลุม แต่ว่าก็กันไม่ดีเท่าไหร่ครับ ลักษณะโรงเรือนบ้านๆเลยครับ ค่าใช้จ่ายจะมีแค่ตะปูอย่างเดียวนะโครงสร้างก็จะเป็นไม้ยูคาที่อยู่ แถวๆบ้านนะครับ แล้วก็ไม้ไผ่ โรงเรือนตัวนี้ก็จะเป็นแคร่เก่าแล้วก็มาเสริมหลังคา ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไม้ยูคาทั้งหลังเลย นี่คือโครงสร้างที่ผมทำขึ้น ค่าใช้จ่าย เสียแค่ค่าตะปูครับ แค่นั้นเลย นะ ส่วนหลังคาพลาสติกคลุมโรงเรือนก็จะ เป็นของเก่า แต่ถ้าใครไม่มีก็ต้องซื้อนะครับ ก็ต้องซื้อถ้าเอาหนาๆ150ไมครอนหรือ200มีไหมไม่แน่ใจ150นี่ก็หนาก็แข็งแรงครับ อันนี้เป็นพลาสติกคลุมโรงเรือนของ แถวบ้านนะครับที่เขาคลุม โรงเรือนปลูกเมลอนเก่านะครับ เราก็เลยไปขอเขามานะครับเขาก็ใจดีให้ครับ